ฐานทำงานดีดีก็ต้องขึ้นเงินเดือนให้มันละ เฮ้ย โอ้
พี่อู๊ดมีแปลกๆป่าวะแปลกมากเลยมันเป็นอะไรวะ ไม่แปลกเลย
ไม่ได้แปลก สติครับพี่น้อง
โอ้ แรงไปหน่อยขอโทษทีเจ็บเอาเจ็บเข้าเจ็บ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 
โอ้ยอย่า โอ้ยไอ้บ้า ขอโทษทำไม ก็ผมถีบพี่อะ ยงทำดีแล้วพี่ต่างหากที่ขอบคุณยงขอบคุณมาก ขอบคุณที่ถีบพี่
เหรอ
จริงๆเป็นการถีบที่สุดยอดมากที่เคยโดนถีบมา ยงรู้ไหมพอยงถีบพี่เป้ง เลือดลมพี่สูบฉีดวิ่งปรูดปราดสมองพี่ปลอดโปร่งมากเลยอ่ะ พี่สาว คุยอะไรกันอยู่ครับพี่น้อง
คุยเรื่องเปิดเพลง พี่จะคุยด้วยไหมล่ะ
อยากคุยด้วยนะ แต่ไม่รู้ข้อมูลเยอะพอแล้ว <laughs> บ้าทำตัวแปลกเลย
มันดูแปลกๆอะไรวะมันเป็นอะไรวะโอ้โหตอบไม่พอรอยยิ้มมันโคตรสยองเลย นี่ไอ้บ้าติดตาอยู่เนี่ย มันดีว่ะ รู้ว่ามันพยายามทำตัวตรงข้ามกับไอ้อาการบ้าที่มันเล่าเมื่อกี้โอ้โหพี่วุฒิไม่ปัญญาอ่อนขนาดนั้นหรอกมั้งไม่แน่เลย คนบ้าเลยกินข้าวทุกชั่วโมง
เฮ้ย เฮ้ย ลูกกอก ลูกกอก กอกไหนไอ้วุฒ
พี่หมอ พี่อู๊ดเป็นบ้าตามคำทำนายของหมอหมาแล้ว
มันหนักขึ้นแล้วอ่ะ
ลูกกอกลูกกอก
เจมินนี่เจมินรู้จักคุณสันนี่ด้วยเหรอคะ
อุ้ยน้องเข้าใจคะสันน่ะมันชื่อตอนที่มันยังไม่ค้นพบตัวเองค่ะ ตอนนี้มันเปลี่ยนชื่อเป็นอีซันนี่แล้ว อีซันนี่มาทำอะไรแถวนี้ แกอย่าบอกฉันนะว่าแกมาหาเด็กเข้าโมแก นี่เจ๊รู้จักกับมันได้ไงรู้ไหมคะจะเล่าให้ฟังตลกมากเลยเป็นเรื่องที่ขำมากรู้จักกันตั้งแต่สมัยอสค่ะชอบผู้ชายคนเดียวกันไงอีนี่ท้าเจ๊ตบจ้า พอถึงเวลาไปตบกันเจ๊เตะขาหมากมันปุ๊บมันหายบ้ากลายเป็นเพื่อนรักเจ๊เลย ไม่ได้เจอกับมันนานมากตั้งแต่สมัยเรียนจบอะเนอะแกเนาะแล้วมาเจออีกทีเมื่อไหร่นะเดือนที่แล้วลูกกลมกลมมาแกเนาะ คืออะไร
ลมเกิน
แม่ ยืนบิดไปบิดมาอยู่นั่นแหละฉันถามว่าแกมาทำอะไรมันไม่ตอบ
มึงกับกูนะเอาไว้คุยกันวันหลัง วันเนี้ยกูไปก่อนละ
นี่มันเรื่องอะไรกันนะคะ ฮะ
จะเรื่องอะไรนะเจ๊ เจ๊รู้บอกเมื่อกี้เจ๊กำลังคุยอยู่กับคุณสันที่มันเป็นโรคจิตอยู่ แต่ดูจากสภาพเมื่อกี้เจ๊จิตกว่าอีกนะไปคุยเขาเป็นตุเป็นตาผู้รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนบ้าเปล่าทักผิดคนเพราะกูจะวิ่งหนีออกมาแล้วเนี่ย
ทักผิดคนอะไรต่อเพื่อนสนิทเจ๊เองเจ๊จำได้ เจ๊จำคนผิด
ใช่
โอ้ใช่ หน้ามันเหมือนที่ซันนี่มากเลยอะเจ๊จำคนผิดเองอะ
พอเหอะค่ะ แผนใคร แผนพี่ต่อใช่ไหมร้อนตัวขนาดเนี้ย
อะไรอะไรก็กู เสือเฮ้ย นี่ตุ๊กแกนี่ไอ้นี่แค่สารที่กลับมาโลกจิตแต่พอใจมาที่ความมันก็แตกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นนะเล่าให้เจ๊ฟังด้วยคนดี เอา ไม่มีใครตอบเลยถามยายชีละกันไม่มุสาแน่เรื่องอะไรอะเธอ
โอ๊ยไม่มูสาอะไรล่ะ น้องทิพย์สินขาดไม่รู้จะกี่รอบแล้ว น้องทิพย์นะน้องทิพย์ ต่อไปเนี้ยพี่จะเชื่อถืออะไรน้องทิพย์ได้บ้างไหมเนี่ย
ต่อเห็นไหมทิปเสียหมดเลยอ่ะ
นี่ตกลงไม่มีใครคิดจะบอกอะไรเจ๊เลยเหรอฮะ
ตกลงเรื่องมันเป็นยังไงพี่ต่อบอกมา ว่าวันนั้นต่อยนายท่านเทพทำไม
อ๋อ รู้เพิ่มขึ้นมาอีกเรื่องแล้วเป็นต่อต่อยขั้นเทพ
วะ
พูดไม่ได้นะพี่เทพเรื่องนี้เป็นเพราะเรานะทำให้พอใจจับได้ พี่ก็ต้องบอกความจริงแล้ว
สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเป๊ปซี่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆปรุงสำเร็จ ผลิตภัณฑ์ตราทีพอต
ไอ้ปุ๊ก ตกลงแกเป็นบ้าอะไรทำไมถึงแต่งตัวแบบเนี้ย
ผมไม่ได้บ้านะครับคุณหมอนครับ
แต่แกแต่งตัวแบบเนี้ยมันคนบ้าชัดๆ